อืมหอมจริงๆ แพง และกระดาษลอกนะครับหาไม่ได้ที่ไหนนะครับมีแค่ที่นี่เองนะครับ อืมไม่เพิ่งตื่นแล้วครับตื่นนานแล้วครับอยู่บ้าน คุณรีบเพื่อนคุณตื่นยังครับ อืม สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ก็ ผ่านไปแล้ววันเด็กแต่วันนี้ที่ที่บ้านนู้นจัดวันเด็กแต่ตัวผมไม่ได้อยู่ ก็เดี๋ยวก็ฝาก เพื่อนๆดูกันฝากพี่ๆน้องๆใครที่มาดูกันอะไรเงี้ย วันนี้มาทำธุระแถวนี้ก็เลยแวะมา ที่นี่ สวัสดีทุกคนนะครับผม นอนแล้วช่วงนี้แบบพอพอเราเราแบบว่าลงน้ำหนักเยอะใช่ไหมแล้วก็จำศีลนะเหมือนเหมือนลูกแมวจำศีล ก็คือ ขยับน้อยๆนอนพักเยอะๆนอนแบบไม่ต้องหลับนะครับหลับตาพัก แต่ปวดหัวนะเพื่อนนอนเวลานอนเยอะที่แบบว่า ไม่ได้หลับอ่ะมันปวดกระบาลแต่ว่าก็ดี ที่น้ำตาเขาตั้งปลุกไว้นะครับเพราะกลัวโดนแบบว่ากลัวโดนอันนี้ไว้ก็เลยแบบว่า รีบตั้งปลุกไว้ จริงนะคนเราก็คือน้ำน้ำหนักลงก็ดูเด็กลงไม่เชื่อเพื่อนๆลองลองทำดู หน้าดูเด็กเด็กลงได้นิดหนึ่งนี่ยิ่งถ้าปัดนี่นี่คือแบบ สวัสดีครับ อืม ใส่ไอ้นี่เยอะเกินใส่ไอ้อะไรนะ ผลิตภัณฑ์ผม ของไอ้ เอ็น เอ เค อ่ะ ใส่จน มันหอมเกินไป ไหนใครซื้อไปแล้วบ้างเผื่อมีมีคนซื้อไปแล้วส่งแล้วก็ผมแนะนำว่า ไอตัวที่เป็นกลิ่นหอมอ่ะหลายคนน่าจะชอบใส่น้อยๆพอนะเพื่อนๆแบบใส่นิดเดียวพอ ใส่เยอะมันมันหอมจนปวดหัว <laughs> นี่ก็มาที่ลาดพร้าวมาดูแบบ มาดูแบบพอดีว่าให้ให้น้องๆเพื่อนช่างนะยังไม่ได้แบบว่าทิ้งของทุกอย่างเพราะว่ามันมีของของเยอะ ทั้งของ เอฟ ซี ของผมเองบางอย่างอะไรเงี้ยก็มาเก็บเก็บ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะครับเจอแต่สิ่งดีๆนะครับผม ใครมันเอาเอฟเฟกต์มาไว้ตรงนี้วะ กดไม่หยุดเลย ใกล้หล่อนะเพื่อนเซ็งจริงๆเลยกลัวจริงๆเลยกลัวหล่อเกิน จะมาหล่อตอนอายุสามสิบสามไม่ได้นะเนี่ย อืม สวัสดีครับผมอืม ห้วยไร่มีจริงใช่ไหมเนี่ยห้วยไร่คือ เอฟ ซี ซื้อบัตรกันไปแล้วนะมันคือวันที่เท่าไหร่เดือนไหนนะเพื่อน สวัสดีครับ เช้านี้น้ำหนักกำลังสวยมากเลยนะเช้านี้น้ำหนักหก จะหกสิบอีกนิดเดียวหกสิบเป๊ะๆนะเพื่อนเหลือคราวนี้ก็คือมาปั้น ปั้นกล้ามแล้วตอนนี้แบบว่าสบายๆไปก่อน ซื้อไปแล้วก็เจอกันยังไงก็ไปอยู่แล้วเดี๋ยวไปร้องเพลงไปร้องคนเดียวนะไอ้ที่จะไปกันเป็นเป็นพวงไม่สำเร็จนะครับ <laughs> ก็ไปกันแบบไปไปพวงเดียวก่อน <laughs> อืม มันหอมตรงไหนวะเนี่ยดมมันทั้งวันเลยดมแบบติดมือเนี่ย หาสินค้าก่อน หาสินค้ามาปักก่อนจะได้ จะได้สู้น้องๆได้ นี่เลย นี่ กดซื้อกันเยอะๆนะครับอันนี้ หอม หอมจริงผมจำไม่ได้ว่าข้างในเขาเนี่ยใช้อะไรบ้างแต่มันมีก้านอะไรด้วยสักอย่างนะครับผม <laughs> ขอบพระคุณตุ๊กตาน้อย หมีน้อยด้วยนะครับข้างในเขามีก้านนะบางวันผมยังดมเลยผมว่ากลิ่นมันหอมจริงนะครับอันเนี้ยอืม <laughs> หาก่อนหาของปักจริงๆก่อน ไหนวะหาไงวะเนี่ยมือใหม่หัดเอ่อหาสินค้านะครับ ดูก่อนผมชอบอะไร ดูก่อนผมชอบอะไร นี่ผมเคยซื้อกระจกนี่จริงๆด้วย หาไม่เจอเว้ย อืม วันนี้ไปไหนกันมาบ้างเพราะว่าเอ่อเมื่อวานเป็นวันเด็กนะ แล้ววันนี้ก็ที่บ้านที่บ่อน้ำน่าจะมีเด็กๆมาเป็นเป็นสิบยี่สิบคนอยู่แต่ว่าก็เป็นพี่กล้านะแล้วก็น้องๆไปดูน้องๆก็มาจัดลูกโป่งกันตั้งแต่ก่อนเมื่อวานนะก่อนวันเด็กวันหนึ่งนะเด็กๆก็คงนึกว่าวันเด็กแล้วก็เลยไปซัดลูกโป่งซะเต็มเหนียวหมดเลยนะครับ <laughs> จะมีอะไรร่วงใส่หัวกูไหม ชอบมามาที่โชคชัยสี่นะแล้วก็ชอบนึกแบบโหแต่ก่อนมันก็เป็นหลังหนึ่งที่แบบเรา เราแบบได้มันเหมือนมันไม่ได้ใหญ่มากนะแต่ว่าแบบเราเราได้ทำได้ถ่ายอะไร เยอะมากเลยที่โชคชัยสี่เนี่ย แบบถ่ายเยอะมากถ่ายเป็นเป็นร้อยวิดีโอได้ขนาดคลองเน่าๆนะยังมองตอนนี้ยังลงไปได้ยังไงว่าเหม็นแบบเหม็นขึ้นมาข้างบนนี่เลยนะ นี่งูก็ยังอยู่ในตู้เย็นอยู่เลยแต่ว่าเอา เอาตู้เย็นออกมาข้างนอก อืม ยุ้ยมันกลัวงูนะครับมันยังไม่กล้าเอางูออกจากตู้เย็นก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเนี่ยเอางูออกจากตู้เย็นก่อนใส่แล้วก็ไปฝังที่ ที่โคบอล หล่อครับเดี๋ยวจะหล่อนี่ครับอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งน่าจะหล่อเต็มสูบแล้วครับ อย่าลืมนะครับเดี๋ยวไปออกงานอีเวนต์ด้วยนะครับผม อีเวนต์แบบคนหลงตัวเอง อืม มองไม่ค่อยเห็นไป อืม ลงไปสิบสิบกว่ากิโลแล้วครับ ดีนะผมรู้สึกว่าหนึ่งเลยนะสำหรับพอพอแบบว่าน้ำหนักลงเนี่ยร่างกายมันมันแข็งแรงขึ้นเยอะนะมันแบบมันแบบ มันแบบรู้สึกมันมันคล่องแคล่วว่องไว ไม่หนัก ตัวอะไรเงี้ยสบายดี ทำนู่นทำนี่ แล้วก็คือแบบ หล่อทุกมุมเลยเนี่ย นี่ครับสวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับท้องฟ้า ตัด skin แหมทำไมตอนนั้นแบบไอตอนผมยาวเนาะไม่ไม่แบบว่า ลงได้แบบนี้ถ้าตอนผมยาวนะผอมได้แบบนี้แล้วมัดผมนะผมว่าแบบว่า หืมขี้เก๊กได้เต็มร้อย เนี่ยชอบขึ้นชอบขึ้นผดตรงเนี้ย สวัสดีคุณแพตตี้นะสวัสดีคุณหม่อมมุกชาลี ยังไม่ทองยังไม่ทองเดี๋ยวรอก่อนรอก่อน คง โชคดีนะเกิดมาแบบ ยังแบบว่า หน้า เด็กนิดนึงแต่เดี๋ยวก็แก่แล้วพอวันแก่ปุ๊บมันก็ไม่มีสิทธิ์มาพูดงี้แล้วก็จะได้รีบแบบว่าพูดพูดก่อน หืม กดที่ตะกร้าได้นะครับของดีหอม หอมชื่นใจจริงๆนะครับผม อืมของขายก็แพงครับติ๊กเกอร์ก็ยังลอกอยู่เลยเดี๋ยวแก้ใหม่นะครับผมรอหมดล็อตนี้ก่อน มาคุยเล่นแซวเล่นคุยเล่นกับเพื่อนๆนี่คือใช่ผมทำอะไรเนี่ย บ้านนี้แต่ก่อนมีกระรอกชื่อสเวตลิวสันนะป่านนี้นะผมว่าน่าจะม่องเท่งมันแล้วแหละก็ มีนกด้วยวันนี้เอาอาหารนกมาด้วย หรือเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าซีไลน์หรือทิ้งละหรือออกเดี๋ยวจะ ตอนแรกว่าจะก่อเป็น มวลเบาเพราะจะได้ไม่ร้อนบ้านบ้านนี้ข้อเสียคือ ชั้นชั้นชั้นสามเนี่ยพอมันเป็นกระจกเยอะเนี่ยข้างในผมแบบแต่ก่อนมันติดกันร้อนเยอะมันจะไม่สวยติดแบบไอเขาเรียกว่าฉนวนกันกันไฟกันร้อนอะนะข้างในทั้งหมดเลยไม่สวยมันจะเป็นรูปแบบแบบฟอยๆอะไรเงี้ยแล้วเราไม่ได้ทำผนังเบาปิดอีกทีหนึ่งรอบนี้ก็จะเป็น ข้างนอกเป็นกระจกเหมือนเดิมแต่ข้างในคือจะทำเป็นผนังเบาปิดหมดเลยแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีขาวทั้งตึกเลยมันจะได้ดูสบายตานะครับเพราะว่าแต่ก่อนชอบสีดำเพราะว่าแบบเหมือนแบบว่า มันมันหลับสบายนะห้องพอมันเป็นแบบ มันทึมๆเงี้ยบ้านมันทึมๆสีแบบ มันทึมๆรู้สึกว่าแบบมันหลับสนิทแต่คุณแม่ก็ไม่ชอบนะสีดำ แต่เดี๋ยวคราวนี้จะเปลี่ยนเป็นขาวหมดเลยตัดต้นไม้ที่ขึ้นตรงนี้ เอาเต็นท์ออกทำหลังคาจริงๆอะไรเงี้ยจะได้แบบจอดรถสบายๆวันนั้นก็มามาถ่ายวิดีโอไว้นิดนึงพอดีเอาใช้แบบประกอบเพลงมีเพลงเยอะมากแล้วเพลงไม่ได้ปล่อยนะครับผม ช่วงนี้หน้าตาเหมือนช่วงตอนไหนเนี่ย นึกไม่ออกเหมือนช่วงไหน จริงๆก็เท่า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 ปีที่แล้วเนี่ยแหละแต่เหมือนปีที่แล้วผมมันสั้นกว่านี้ผมมันมันมันเกรียนเข้าไปกับแบบว่า มันเป็นทรงกะลามันเลยดูแบบมันเลยดู ไม่ค่อยนี่ อืมไม่ไม่ไม่ช่วงช่วงช่วงแจ็คสิ้นหวังนั้นน้ำหนักห้าสิบสองครับผม ลงกว่านี้อีกเป็นสิบกิโลเลย ไปไม่น่าถึงรอบนี้ถ้าไปถึงน่าจะมองเท่งก่อนเพราะว่าตอนนั้นมันเป็นอะไรที่แบบเราอยู่แบบคนเดียวแล้วก็ทำงานคนเดียวเลยนะมันเลยแบบว่าไม่ต้องเห็นข้าวไม่ต้องอะไรอันนี้แบบเมื่อวานยังแบบว่า ตอนตอนดึกทนไม่ไหวนะก็คือให้เฟิร์สขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อ ซื้อตำแตง ตำแตงกินกินตำแตงไม่เป็นไรนะผมรู้สึกว่าอ่ะกินตำแตงอันนี้คือพูดแบบพูดให้ได้กินไง <laughs> ก็กินกินตำแตงไป ไป ไปหน่อยนึงก็ไม่หน่อยอะกินตำแตงหมดนั่นแหละแต่ว่ามันนี่ไงพอเราพอผมเป็นคนท้องโล่งอะแล้วพอไปกินตำแตงปุ๊บแบบมันก็ เข้าห้องน้ำจุดๆดีก็เลยทำให้แบบไม่รู้ว่ามันจะมันจะอ้วนได้ตอนไหน อืม แป๊บเดียวเองเนาะเปลี่ยนถ่ายวิดีโอด้วยถ่ายวิดีโอไว้ตั้งแต่แบบ ไว้ตั้งแต่พุงป่องเลยนะเพื่อนแล้วก็ออกกำลังกายด้วยการยกอันนี้อย่างเดียวแต่มันไม่มีซิกแพคนะมันเป็นแค่แบบว่าน้ำหนักลงยกติดกันอยู่สิบวันมั้งเปลี่ยนแปลงอ่ะเจ็ดวันสิบวันเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาลงให้ดู แต่สั้นกว่านี้ไม่น่าหรอกสั้นกว่านี้ก็เหมือนปีที่แล้วอ่ะปีที่แล้วจริงๆก็ผมมันสั้นกว่านี้หน่อยนึงอันนี้มันยังพอมีแบบว่า ชะงอยน่ารำคาญไว้ไว้เล่นได้ วันนี้ไปเที่ยวไหนกันครับ ไม่ได้กินนะ ไม่โดน <laughs> มีแค่ตรงนี้ตรงนี้ไม่มีเพราะว่า ไปเที่ยวคูหา อ้าว ผมนี่พยายามหาจังหวะทำเพลงอัดเพลงให้เสร็จหน่อยช่วงนี้ก็ตอนนี้เร่งทำเพลงคุณแม่จริงๆนะอยากให้คุณแม่มีเพลงแบบให้ เอฟ ซี ได้ได้ฟังเล่นหน่อยก็เป็นเพลงที่น่ารักมากเลยผมชอบมากเลยนะ
ออกเดินทาง ออกเดินทาง ด้วยคำว่ารักที่เต็มกระเป๋า
พูดถึงว่า คนออกเดินทางหาความรักแล้วก็พบความรักไปไปเต็มกระเป๋า เขาบอกว่าก่อนเดินทางเนี่ยฉันบอกกับหัวใจฉันเบาๆ ว่าอีกในไม่ช้า อะไรวะ อืมเดี๋ยวรอฟังกันตอนนี้ก็ทำดนตรีแล้วเพลงแบบสำหรับคุณแม่ก็เป็นเพลงแบบคนแก่นะก็จะเป็นแบบว่า กีตาร์อย่างเดียวสบายๆแล้วก็ให้คุณแม่ร้องเสียง
ออกเดินทาง
แบบแบบที่คุณป้าเขาชอบร้อง ปีนี้ ลุย ลุยแบบ ลุยสุดๆเลยทำงาน ขอบคุณมากเลยนะครับ วันนี้ปีนี้จะ ลุยทำงานกันแบบว่า สุดชีวิตเลยเท่าที่ทำได้ครึ่งปีพอครึ่งปีปุ๊บเดี๋ยวมันก็เลยไปปีหนึ่งนั่นแหละ เดี๋ยวไปถ่ายไปถ่ายพรีเซนเตอร์ก่อนถ่ายพรีเซนเตอร์ปุ๊บ ปั๊บแล้วอีกสองอาทิตย์ หาพรีเซนเตอร์ให้แบบว่ากองกองอยู่ด้วยกันทีเดียวนะครับผมจะได้ทำงานแค่ สี่ถึงหก เดือนแล้วก็ สบายๆทุกวันทุกวันอืมเคยจะได้รวยแบบคุณน้ำตาลบ้าง แก่แล้วนะครับแต่พอโกนหนวดโกนเนี่ยปุ๊บมันขึ้นเป็นขนคุด ร้องเพลงเสียง ใหญ่ๆดีกว่า
ที่บอก ที่บอกว่ารักก็รักเพียงแต่เธอ ที่บอกว่ารักรักเพียงแต่เธอ ถ้าเธอต้องการคนที่แสนดีฉันก็พร้อมจะเป็นคนนั้นให้เธอถ้าเธอต้องการคนที่รักเธอฉันก็จะรักเธออยู่ตรงนี้แม้ว่าจะนานเท่าไร ขอให้เธอลองมองมาทางนี้มองฉันคนนี้ที่รออยู่ขอร้องขอให้เธอลองหลับตาแล้วคิดถึงฉันสักที ใจที่มีก็ให้ไป และไม่ได้หวังไม่ได้ขอว่าเธอต้องคืนกลับมาที่ทำไปเพราะฉันรักเธอขอแค่เธอลองเปิดใจรับฉันเข้าไป ตกลงจะรักรักฉันหรือยัง ตกลงจะรักรักฉันหรือยัง สุดท้ายเธอเราได้รักกันเธอคิดว่าเธอจะรักฉันไปนานเท่าไรแต่ฉันไม่คอยเธอสัญญา
เหมือนร้องเพลงไปดมกลิ่นงูเน่าไปนะครับผมแอะ
ร้องขอให้เธอลองมองมาทางนี้ นี่ที่รออยู่ขอ ร้อง ขอให้เธอลองหลับตาเราคิดถึงฉันสักที ใจที่มีก็ให้ไป ไม่ได้หวังไม่ได้ขอ
ตัวเล็กนะครับ
ที่ทำไปเพราะฉันรักเธอ
ดูดิ ตัวจิ๋วเดียวเอง
ฉันเข้าไป ใจที่มี
ตอนนั้นเต้นไงนะ
ไม่ได้หวัง ขอว่าเธอคืนกลับมา ที่ทำไปเพราะฉันรักเธอ ขอแค่เธอ
หอมแล้วจะเหมือนตอนนี้นี่ละที่ไปถ่ายอะไรนะ คอสมิกอะที่ใส่เสื้อกล้าม เอ๊ะใช่คอสมิกไหม ใส่เสื้อกล้ามก่อนที่จะ แต่งหน้า ที่นู่นทำอะไรกันอยู่บ้าง โอ้เสียดายถ้าถ้าน้ำหนักเท่านี้ตอนที่ผมยาวหน่อยนะ แบบมัดแล้วแบบว่า พี่น้ำตาลไม่ต้องชมผมผมได้ยินอยู่พี่น้ำตาลบอกหล่อทุกทรงครับหล่อทุกทรง หาหมออยู่จ้าหายไวนะครับผมโอ้สวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ ไปห้วยไร่เราไปร้องเพลงอะไรดี เดี๋ยวรอบนี้ลองให้น้องๆแบบช่วยหากันบ้านเพลงดีๆหน่อย
คงจะดีกว่านี้คงดีกว่าคงดี ถ้าฉันได้บอกให้เธอได้เข้าใจ ว่ารักเริ่มต้นจากสิ่งใด คงจะดีกว่านี้คงดีกว่าถ้าหากว่าฉันได้บอกได้พูดออกไป ว่ารักของฉันเป็นอย่างไรอยากให้เธอรู้อยากให้เธอเข้าใจ ได้โปรดช่วยฟังฉันและอย่าเพิ่งจากไปไหน ฉันรักเธอ รู้สึกอย่างไรก็คำคำนี้มันมีค่าพอ ทำให้เธอหยุดฟังและรักฉันไหม ฉันรักเธอ เธออาจจะมองว่า